สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ เช้านี้มาเก็บผักหวานอีกแล้วนะคะ ผักหวานตอนเช้า เก็บผักหวานก่อน ตอนเช้าเช้ามาเก็บผักหวานอีกแล้ว ผักหวานกำลังออก เยอะมากเลยนะคะ ทุกต้นเนาะ ทุกต้น ทุกต้น เก็บทุกวันเนอะออกทุกวันนะคะผักหวาน ตอนเช้า ทั้งผักหวานทั้งผักชะอม เก็บผักหวานก่อนเด้อนะคะ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ก่อน ช่วงเช้าๆอยู่ ต้นไหนต้นไหนก็มี โอ้ นี่นะคะ ยอดใหญ่ๆยอดอวบๆเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรเนาะ เก็บผักหวานก่อนเด้อ เก็บทุกวัน เก็บอันที่ยาวๆก่อน ยาวหมดแล้ว ได้มาเก็บมันก็ยาวหมดแล้ว ยาวยาวยาวหมดแล้ว ยอดใหญ่ๆยอดอวบๆก่อน รีบเร่งเก็บทุกวัน โอ้ ไปทางนู้นก็เยอะแยะ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะคะ แต่ก็ ยังมีเยอะอยู่ เก็บประจำ เก็บประจำก็ออกประจำนะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือน ได้นะฝนไม่ตก ฝนก็บ่ตกแท้ที่องค์แท้นอฝน เก็บผักหวานก่อนเด้อ ก็บ่ใหญ่ปานใด สูงสูงหมดแล้ว ยอดใหญ่ๆสูงๆ สูงหมดแล้ว ใหญ่สูงสูงหมดแล้ว ต้นใหญ่ๆต้นสูงๆเบิดแล้ว ต้นตำก็มี ต้นตำก้นดกก็มี ยามเช้าเช้า ยอดผักหวานทั้งนั้นเลย เก็บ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  เก็บผักหวานก็บ่เร็วเนาะ เมื่อวานก็ไปทำบุญ วันนี้ก็มาเก็บผักหวาน บุญบ้านเมื่อวาน ม่วนซื่นโฮเซลสนุกสนาน วันนี้ก็ มาเก็บผักหวาน ผักหวานนี่ก็เก็บก็ออก ฝนก็บ่ตกเห็ดก็บ่ออกแล้วเนาะ ฝนบ่ตก ปาด ยอดใหญ่ๆยาวๆ นี่พี่ซะก่อนเก็บผักหวานซะก่อน เก็บผักหวานเก็บผักหวาน ต้องได้เด็ดเอาแล้วมันยาวโพดเนาะ เด็ดเอา บ่เก็บผักยาว บ่ได้มา เก็บซุมื้อผักยาวแล้ว ยาวยาวเอฟเอฟเบิดแล้ว ยาวคักแท้ ต้นสูงสูงต้นใหญ่ๆ เก็บซุมื้อเก็บซุมื้อก็ยังยาวซุมื้อ หลายแล้ว เก็บต้นไม้เก็บต้นไม้ ต้นใดๆก็ดกดก พาดพุ่น ยาวเบิดแล้ว มีแต่ ฝนก็บ่ตกพุ่นมีแต่ภูเขา มีแต่ยอดผักหวาน สูงสูงพุ่น เต็มต้นเต็มต้นก็มีเนาะผักหวาน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเก็บผักหวานก่อน ตื่นเช้ามาผักหวานผักชะอม เก็บตามภูตามเขานี่ล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เก็บน้อยเดียวนะ เขียวเขียวเบิดแล้วเนาะผักหวานก็ได้